OPENROAD THAILAND คิดถึงรถ คิดถึงเรา
สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ วันนี้นะคะ กิฟจะพามาชมรถครอบครัวจากแดนอังกฤษนะคะ นั่นก็คือ MG HS 1.5X ใช่ค่ะ รุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ เป็น SUV Premium Sport แบบไหนที่เรียกว่าพรีเมียม แบบไหนที่เรียกว่าสปอร์ต นี่เลยค่ะ อย่างด้านหน้าของเขานะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า 3 มิติโลโก้ MG แปดเหลี่ยม ไฟหน้าของเขาเป็นโปรเจคเตอร์เลน LED เพิ่มความโดดเด่นไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ส่วนด้านล่างของเขานะคะ ไฟตัดหมอกยังเป็นฝาครอบโครเมียม เพิ่มความสปอร์ตที่ไม่ซ้ำใครแม็กของเขานะคะเป็นขนาด 18 นิ้วค่ะ มาพร้อมลายใบพัดนั่นเอง กระจกมองข้างของเขาจะมีกล้อง 360 องศาติดตั้งอยู่ เป็นทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะคะ เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ ด้านหลังของเขาคือกว้างมากๆ สามารถวางกระเป๋าสัมภาระใบใหญ่ ๆ ได้เลยค่ะ เหมาะมากๆที่จะเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด 162 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรค่ะ ภายในนะคะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำสีแดงค่ะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างคอนโซลของเขาเป็นแบบ soft touch นุ่มๆ หนังสีดำดูแล้วแบบเท่มากๆค่ะ อย่างเบาะที่กิฟนั่งนะคะ ก็จะเป็นออกแบบด้วยทรงสปอร์ตที่สำคัญนะคะ มีหนัง Alcantara มาด้วย อันนี้เพิ่มความหรูหราปกติแล้วหนัง Alcantara เขาจะมีในรถ ยุโรปแบบหรูๆอย่าง BM หรือ Benz แต่คันนี้จัดมาให้ครบแล้วค่ะ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนัง 3 ก้าน ท้ายตัดแบบสปอร์ต พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง cruise control ระบบควบคุมความเร็ว หรือ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนั่นเองนะคะ และรุ่นนี้เป็นตัวท็อปเขาจะมีโหมดขับขี่อยู่ 5 โหมดนะคะ นั่นก็คือ Eco Custom Normal Sport และก็ Super Sport ค่ะ Super Sport นะคะ จะอยู่ตรงพวงมาลัยสามารถกดใช้งานได้เลยค่ะ เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์ 7 สปีดนะคะ ใช้งานง่ายและก็แรงสุดๆค่ะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้า หน้าจอของเขาเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10 นิ้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay กล้อง 360 องศาอยู่ครบพร้อมระบบนำทาง Navigator แบบเรียลไทม์ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย อย่างแป้นกดของเขาก็จะเป็นแป้นเปียโน key touch โอ้โห ทุกอย่างลงตัวสุดๆ ค่ะ แอร์ของเขาเป็นแอร์ดิจิตอลแยกฝั่งซ้ายขวา เพิ่มอุณหภูมิปรับลดสามารถผ่านหน้าจอทัชสกรีนตรงนี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าคันนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเรามาก ๆ เลย อีกอย่างหนึ่งถือว่าเป็น signature ของเขานั้นก็คือรุ่นเลยค่ะ Panoramic Sunroof นะคะ รุ่นนี้นะคะของเขามีระบบ iSmart ด้วยนะคะ iSmart เป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวของ MG เป็นระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ สั่งการได้ด้วยเสียงไม่ว่าจะผ่านหน้าจอสัมผัสหรือสมาร์ทโฟนของเราค่ะ ใช้งานง่าย ๆ มากเลยแค่บอกว่า Hello MG แค่นั้นเองค่ะ สั่งการได้ด้วยเสียงเลยนะคะ Hello MG เปิดซันรูฟเห็นไหมคะ สั่งการง่ายๆด้วยเสียง ปิดซันรูฟเห็นไหมล่ะคะว่าใช้งานง่ายมากๆ เรายิ่งเข้าใกล้เทคโนโลยีมากเท่าไหร่การใช้ชีวิตยิ่งง่ายขึ้นมากเท่านั้นค่ะ ถ้าคนไหนกำลังมองหารถครอบครัวพรีเมียมไม่ควรมองข้าม MG HS ภายนอกของเขาดูโดดเด่นสปอร์ต ภายในหรูหราไม่ซ้ำใคร แถมออปชั่นครบค่ะ คนไหนสนใจเข้ามาชมคันจริงๆกับเราได้ที่ Open Road นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
OPENROAD Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา